Nai phon ดูเลยสวัสดีครับ BEM เลือกซีเมนต์ผลิตรถไฟฟ้าสายสีส้ม สามสิบสอง ขบวน ทยอยนำมา สิบหก ขบวน บริการ ปลายปี เจ็ดสิบ ครับ ความคืบหน้ารถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับ วันนี้ Nai phon ดูเลยก็เอาความคืบหน้า มาฝากทุกท่าน ก่อนที่จะเข้าชมรายละเอียดฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ Nai phon ดูเลยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ BEM เลือกซีเมนต์ผลิตรถไฟฟ้าสายสีส้ม สามสิบสอง ขบวน ทยอยนำมา สิบหก ขบวน ให้บริการส่วนตะวันออก ที่สร้างเสร็จปลายปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับผม รฟม.พร้อมตัดเชือกที่ปรึกษากลุ่มงาน สี่พันสามร้อยสามสิบเจ็ด ล้าน รายงานข่าว การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.เตรียมเปิดซองข้อเสนอราคาของสองกลุ่มบริษัท ที่ปรึกษา ในงานจ้างที่ปรึกษา บริหารโครงการ และ ควบคุมงาน โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์มีนบุรีหรือสุวินทวงศ์นั่นนะครับโดยวิธีคัดเลือกครั้งที่สองวงเงิน สี่พันสามร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท หลังจากยกเลิกการประมูลครั้งที่หนึ่ง ที่มีกลุ่มที่ปรึกษายื่นรายเดียว ทำให้ไม่มีคู่แข่งขัน เพื่อนำผลการคัดเลือกเสนอคณะกรรมการบอร์ดนะครับของรฟม.ชุดใหม่ พิจารณาเพื่อเริ่มงานทันที เนื่องจากขณะนี้บริษัททางด่วน และรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ BEM ผู้รับสัมปทานโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม มีบริษัทช.การช่างจำกัดมหาชนหรือ ซี เค เป็นผู้รับจ้างงานโยธา ได้เริ่มเข้าพื้นที่ก่อสร้าง ส่วนตะวันตก ช่วงบางขุนนนท์ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ระยะทาง สิบสามจุดสี่ กิโลเมตร แล้วบางจุด เพื่อสำรวจเจาะดิน รวมทั้งประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอใช้พื้นที่สาธารณะ และรื้อย้ายสาธารณูปโภคแล้ว มีแผนก่อสร้างจุดแรกบริเวณประตูน้ำต้นปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด โอ้โหตรงประตูน้ำนะ รถคงจะติดระเบิดระเบ้อเลยนะครับผม ซึ่งคาดว่า จะส่งผลกระทบต่อการจราจรอย่างมากแน่นอนครับ ตรงนั้นนะครับติดแน่ๆนะครับ เนื่องจากต้องรื้อสะพานข้ามแยกประตูน้ำอืม ไม่อยากคิดเลยนะครับ ตรงนั้นเนาะ แยกราชเทวีนะครับ และแยกถนน สุนทราวาส แยกถนนสุทธาวาสนะครับขอโทษตัดกับถนนจรัญสนิทวงศ์ด้วยนะครับ ภาพรวมโครงการขณะนี้มีความคืบหน้า หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ทั้งนี้มีรายงานข่าวด้วยว่าล่าสุด BEM ได้ข้อสรุปโดยคัดเลือกให้ซีเมนส์เป็นผู้ผลิตรถไฟฟ้าสายสีส้มแล้ว รูปแบบคล้ายรถไฟฟ้าของสายสีน้ำเงิน โดยจะผลิตในยุโรปนะครับซีเมนส์นี่เป็นบริษัทของน่าจะเป็นเยอรมันนะครับ ก็ เห็นด้วยนะครับเตาทางยุโรปนะ อย่างไรก็ตามขณะนี้ยังไม่มีรายละเอียดอื่นๆของขบวนรถไฟฟ้าสายสีส้ม เนื่องจากผู้ที่เกี่ยวข้องขอเตรียมความพร้อมเพื่อแถลงรายละเอียดต่อไป ทีมข่าวนวัตกรรมรายงานด้วยว่าก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัล กรุงเทพ ราชประสงค์ ในวันทำพิธีลงนามสัญญาก่อสร้างงานโยธา และการจัดหาระบบรถไฟฟ้าระหว่างนายสมบัติกิจจาลักษณ์กรรมการผู้จัดการ BEM และนายณัฐวุฒิตรีวิศวเวชกรรมการผู้จัดการใหญ่ ซี เค นะครับ นายพงศฤษฐ์ตันติสุวนิชกุลนะครับประธาน กรรมการบริหาร BEM และรองประธานกรรมการบริหาร ซี เค ชอกันช่างนะครับ ซี เค นี่ ในฐานะสักขีพยาน ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวในประเด็นเรื่องขบวนรถ เพื่อมาใช้เดินรถไฟฟ้าสายสีส้มว่าจะจัดหาทั้งหมด สามสิบสอง ขบวน ขบวนละ สาม ตู้นะครับโอ้ทำไมน้อยจังเลยไม่ไม่สี่ตู้ครับ สี่ตู้นะ เอามาเติมด้วยนะครับเผื่อเติมด้วยนะครับ เงินลงทุนประมาณ สามหมื่น ล้านบาททยอยนำมา สิบหก ขบวนก่อนนะครับเพื่อมาเดินรถไฟฟ้าสายสีส้มส่วนตอนส่วนตะวันออกช่วงศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรีที่ก่อสร้างเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทางนู้นก่อสร้างเสร็จแล้วนะ Nai phonก็เคยไปดูเลยนะครับประมาณ ปลายปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ที่เหลือที่เหลืออีก สิบหก ขบวน จะนำมาใช้เดินรถส่วนตะวันตก ประมาณกลางปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับโอ้ Nai phon จะอยู่ถึงหรือเปล่านะครับ ด้านนายสมบัติให้สัมภาษณ์ในช่วงนั้นว่า กำลังพิจารณาคัดเลือกบริษัทผู้ผลิตขบวนรถรถไฟฟ้าเหลืออีกสองรายนะครับซึ่งเป็นรายเดิมที่ให้บริการอยู่ในปัจจุบันโดยสายสีม่วงเป็นของบริษัทญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็โอเคครับ ส่วนสายสีน้ำเงินเป็นของบริษัทเยอรมันนะครับ คาดว่าจะได้ข้อสรุปภายในสองเดือนนี้พร้อม จะเพิ่มขบวนรถใหม่ ของสายสีน้ำเงินจะสะดวกกว่าการเพิ่มตู้ขบวนรถเพราะ ขบวนรถ เป็นฟีดเดอร์ ที่จะป้อนเข้าสู่ระบบ เพื่อความถี่ในการให้บริการรองรับผู้โดยสารได้มากหากใช้วิธีเพิ่มตู้จาก สามถึงสี่ ตู้ ต่อขบวนต้องปรับปรุงชานชาลา ประตูกั้นชานชาลาและ ระบบอาณัติสัญญาณโดยจะทยอยสั่งซื้อ ขบวนรถสายสีน้ำเงิน ยี่สิบเอ็ด ขบวนนะครับ ขบวนละสามตู้อ๋อนะครับที่มีปัญหาว่าที่เพิ่มตู้ไม่ได้ มันก็ต้องไปเพิ่ม เพิ่มประตูใช่ไหม เพิ่มประตูแบบทางเข้า ตอนเข้าสถานี อ๋อทำไม่เผื่อไว้เลยครับไม่เผื่อไว้สี่ตู้ครับมันก็เลยได้สามตู้นะที่เพื่อนๆคอมเมนต์มานะครับว่าทำไมไม่เพิ่มตู้นะครับ วงเงินหลักพันล้านบาทให้ความสำคัญกับขบวน รถสายสีส้มก่อน ส่วนสายสีน้ำเงินจะ พ่วง ซื้อตามทีหลัง ปัจจุบันสายสีน้ำเงินมีรถให้บริการ ห้าสิบสี่ ขบวน ทั้งนี้ขบวนรถใหม่สายสีน้ำเงินจะทยอยมาทันก่อนการเปิดบริการรถไฟฟ้าสายสีส้มส่วนตะวันออก เพื่อรองรับปริมาณผู้โดยสาร ที่จะมาใช้บริการมากขึ้นนะครับสายสีส้มนี่ถ้าทำได้นะ คนก็จะใช้เยอะนะครับเพราะมันผ่าผ่ากลางเมืองเหมือนกันนะครับ ทีมข่าวนวัตกรรมนะครับก็รายงานด้วยว่าสำหรับขบวนรถไฟฟ้าของสายสีน้ำเงิน ห้าสิบสี่ ขบวนในปัจจุบันเป็นของซีเมนส์นะครับบริษัทของเยอรมันนะครับเป็นของซีเมนส์ โซดูโซดูล่าเมโทรนะครับ ห้าสิบเจ็ด ตู้ สิบเก้า ขบวน ขบวนละสามตู้ และซีเมนส์ บี แอล อี นะครับ หนึ่งร้อยห้า ตู้ สามสิบห้า ขบวน ขบวนละสามตู้นะครับเข้าใจแล้วนะครับว่าทำไมเพิ่มตู้ไม่ได้เนาะ ในส่วนของกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาที่ยื่นข้อเสนอสองรายคือกลุ่ม พี ซี โอ อาร์ ประกอบด้วยบริษัท เอ็ม เอ เอ Consultant จำกัดบริษัท Index International Group จำกัดมหาชน บริษัทโชติ จินดาคอนซัลแทนจำกัด บริษัทไทยทรานซิต โซลูชั่นจำกัดบริษัท อีจิสเรล ประเทศไทยจำกัดบริษัทอารานา อินจิเนียริ่งจำกัดและบริษัท International Engineering Consultant จำกัดยื่นรายเดียวนะครับส่วนคู่แข่งคือกลุ่มบริษัทที่ปรึกษา พี ซี โอ แอล นะครับประกอบด้วยบริษัท Asian Engineering Consultant จำกัดบริษัท ดับเบิลยู เอส พี ประเทศไทยจำกัดบริษัท Utility Design Consultant จำกัด บริษัท Project Planning Service จำกัดมหาชนบริษัท The Consult เอเชียจำกัด บริษัทปัญญาคอนซัลแทนต์จำกัด และบริษัทอรุณชัยเสรีคอนซัลติ้ง เอนจิเนียริ่ง จำกัดนะครับโอ้หลายบริษัทนะครับก็เอาความคืบหน้าของรถไฟฟ้าสายสีส้ม มาฝากทุกท่านตกลงนี่สายสีส้ม บริษัทซีเมนส์นะครับเป็นผู้ผลิตก็คือบริษัทของญี่ปุ่นของ เยอรมนีนะครับเช่นเดียวกับ รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับก็เป็นของ เยอรมนีนะครับ สายสีเขียวในพลจำไม่ได้นะนะครับ ไม่ค่อยไม่ค่อยมีปัญหาครับถ้าเป็นทางยุโรปหรือญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นรถไฟฟ้าของจีนเนี่ย ปัญหาก็อย่างที่ท่านเคยทราบนั่นแหละ <laughs> รถไฟฟ้ารางเดี่ยวนะครับสายสีม่วงกับสีเหลืองไอ้สายสีชมพูกับสีเหลืองนั่นแหละก็มีปัญหานะครับผม แต่ผมก็แปลกจริงๆว่ารถไฟฟ้า จีนลาว ลาวจีนของเขาอ่ะไม่เห็นมีปัญหาเลย หรือว่ามันมีปัญหาอยู่แต่เขาไม่ได้ออกข่าวเราไม่ได้ฟังข่าวเนาะนะครับทำอะไรเอาอะไรมาก็เอาดีๆดีกว่านะครับเออเสียมากเสียน้อยเสียยากที่ว่านั่นแหละ เอาให้ดีนะครับก็พัฒนาในกรุงเทพก็จะลืม พี่น้องชาวต่างจังหวัดบ้านผมด้วยนะครับ ทยอยทยอยนะครับผมเพราะว่า เมกะโปรเจกต์ทั้งหลายแหล่ ล้วนอยู่ในแถวเนี้ยในกรุงเทพ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็ สนามบินเป็นเมกะโปรเจกต์ มูลค่าหลายหมื่นล้านนะครับ สามสนามบินที่เชื่อมต่อดอนเมืองนี่ก็รถไฟฟ้าเหมือนกันเชื่อมต่อดอนเมือง สุวรรณภูมิแล้วก็อู่ตะเภานะครับสามสนามบิน ครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมผิดตกบกพร่องขออภัย ติชมพูดคุยเพิ่มเติมข้อมูลกับ Nai phon ดูเลยได้นะครับขอบคุณทุกการรับชมพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ